วันนี้เราก็จะเดินทางไปสกลนครกัน หลังจากที่เราออกบ้านมาตอนเช้าตรู่ๆ เราก็ผ่านลำปาง ลำปางเราก็จะมาแวะกาดกัน กาดที่เราก็จะแวะก็คือกาดทุ่งเกวียน ป่าป่าเข้าไปข้างในกัน
เรามาอยู่ที่กาดทุ่งเกียน แม่อุ้ยจื้อถูกว่ากาดทุ่งเกียน กาดกาดทุ่งเกียน แม่ดูถ้วยอะ
พอเข้าไปในกาดปุ๊บ แม่เราก็รู้สึกว่า โอ๊ย ฉันอยากจะได้ตัวนี้จังเลย
เอาไปใส่บ้านก็แม่
อยากจะได้ถ้วยจังเลย อยากจะได้ของนู่นของนี่จัง
ปลูกต้นไม้อะ
แต่ด้วยที่เรามีเวลาจำกัด
น่าจะมีก็กระถางปลูกต้นไม้
เราก็ต้อง ไปซื้อของกินกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ ของกิน นี่มีทั้งไส้อั่ว มีทั้งน้องแหนม ไหนจะน้องแคบหมู น้องน้ำพริกหนุ่ม โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย
ไส้อั่วอะเนี่ยแซ่บเหมาะ
มีเผ็ดกับไม่ค่อยเผ็ดค่ะ อันไหนดีจ๊ะ ถ้าเป็นมันน้อยขีดละสี่สิบห้าตัวนี้จะเผ็ดเข้มข้น ถ้าเป็นดั้งเดิมต้นตำรับตัวนี้จะเผ็ดพอดีพอดี ลองชิมนะคะชิมไหมชิม
อืมเอากินกับข้าวนึ่งอะ แล้วไข่คิดอะไรก่อน
สี่สิบกับสี่สิบห้าเจ้า
หึมันต่างกันอะไรอะคะ
ถ้าเป็นจิ้นเยอะๆนี่จะสี่สิบห้า
อ๋อ
ถ้าเป็นต้นตำรับสมุนไพรนี่จะสี่สิบ
พอดีพอดี
อันนี้ขีดละสี่สิบ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยถ้าเป็นตัวนี้จะขีดละสี่สิบห้าบาท
หึเอ้ยก็ลอมเนาะ
อ่าลองจิ้มตัวนี้ดูเนาะ
สุมาเด้อค่ะ
อันไหนเจ้าอันแรกหรืออันที่สอง
อันที่สอง
อันที่สองนี่เน้นเนื้อหมู ขีดละสี่สิบห้าบาทโลละสี่ร้อยห้าสิบ
เอาสองขีดบอก
อืมของคือก็
หั่นเลยเนาะเอาร้อยหนึ่งหมดเจ้า สองร้อยเก้าสิบ
เอาก็ได้ ค่ะเอาร้อยหนึ่งก็ได้ค่ะ แหนมป้ายน
บอก
ที่ปอมากเลยอ่ะ
แหนมแท่งตัวไหนฮะ
แข่งแข่งได้แข่งในห้าสิบแข่งน้อย เก้าบาทเจ้า
อืม ตะมูตะมีอ่ะ เอาคือปอกินนะให้หมอสาวบาท
ข้าวเหนียวกี่ห่อดีเจ้า
ข้าวนึ่งห่อตาใดคะ
ห่อละสิบบาทค่ะมาวันห่อเลยค่ะ
แล้วสองบ่
ว่าเป็นเรื่องนี้ปอกินเลย
อ้าวสี่สามห่อคนละห่อ
คนละห่อ
คนละห่อสามห่อค่ะ
เอาสามห่อเจ๊
นะคะ
แหนมแท่งหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้ยังบอกไฟเปรี้ยวจ้ะเจ้า
เอาที่มันเปรี้ยวแล้วค่ะ
เอาส้มๆมีป่ะคะ
มันมันเปรี้ยวหมดทันนะคะเนี่ยใหม่ๆนั่นเลย
อ่าๆก็มาเอา
ยังมารอ
จะรอเนี่ยมันรอมันเปรี้ยวโอ๊ยวันค่ำนะแก โอ๊ยจะมานอนนั่งรอแหนมส้ม ใช่ค่ะจะมานั่งรอมันอะมันจะ
หมายถึงว่าอัน
มันจะหมูปิ้งอย่างเงี้ย
คือรอไประยะทางแล้ว
ปิ้งปิ้งตองตอง
แต่สักวันสองวันว่าจะเปรี้ยวเนี่ย
อ๋อ
เออนั่นไงอันก็ไม่ได้ปิ้งแม่
อังก็ปิกมาซื้อ อังก็ปิกมาซื้อ
ไม่ได้ไปไหนมาไหนก็เฝ้าร้าน
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แหม
หลังจากที่เราได้น้องไส้อั่วกับน้องข้าวนึ่งมาแล้ว
ว่าบ้านเรา
เราก็มาส่องอีกร้านหนึ่ง ก็คือน้องแคบหมู ไปพ้อกันว่าแม่เราจะได้อะไร
ซื้อหักแหนม
อืม แค่หมูเอา
น้ำจิ้มก่อนเจ้าทอดใหม่เดี๋ยวให้จิ้มเนาะ
มันมันปู อุ้ย แคบหมู
อ้าวลองเลยค่ะ
อืม
เอาเลย
อืม
ของตามคุณภาพอย่างไส้อั่วเนี่ย
เอาตะดอย
เราจะเป็นคนอื่นเพราะว่าเราต้องเสร็จหมู
จีโบจีเบเอาตะดอย
ขายถุงเท่าไหร่อ่ะ
ไข่
มีหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยเอาไซส์ไหนจะเดี๋ยวน้องตามขึ้นใหม่ๆฮ้อนๆไปเลย
ถุงน้อยด้วยเหรอ
ร้อยเดียวเหมือนกันจะเอาตักกับตัวนี้
อืม อืมเอาถุงหนึ่ง
เอาร้อยเนาะเอาฮ้อนๆไปเลยนะแม่เนาะ
น้อยเลย
เจ้ารับรองเลยื
อ ม อ่องปูอ่องมันปูปู
เจ้าเอามันปูก็มี
อ่องมันปู
ถ้าอันนี้แหมสักสิบหรือสามนาทีค่อยรัดนะคะมันร้อนอยู่เนอะ
อ๋อมันหอนอยู่
แม่ค้าเอาหนังยางไปนะเจ้าถ้าตอนนี้จะเป็นเหงื่อแล้วประกอบ
ค่ะค่ะ อ่องมันปูเป็นอะไร
ที่เหมาะสำหรับเดินทางนะคะจ้ะถ้าจะกินเลยก็ตักไม่ได้นั้นเดินทางแช่แข็งที่ต้องการเดินทางมันจะบบูดเดินทางเนาะ
อืม
เพื่อจะเนี่ย
ค่ะ เป็นขวดสี่สิบไม่ได้ตำสดเป็นของตำสดสามสิบห้าบาทจ้ะ
โอ้ต่ำสุดนี่ถ้าอย่างหมูอ้อม
ตำตัวบอก
สามร้อยห้าร้อยสามห้า
ต่ำสุดนั่นน่ะที่มันแจกฟิตเนี่ย
ที่ไหน
จะเดินทางสวัสดีจ้ะแม่แข่งแข่ง
เนี่ยแจกแข็งเนี่ย
เออจะกินเลยอะค่ะ
เลย กินเลยกระปุกน้อยสามบาท
ที่ไหนคะ
เดี๋ยวตักคือไม่เดาเพชรน้อยเพชรนัก
อ่าอ่า
ร้อยหกสิบห้าปี
เอาอันน้อยเดียวพอละ
เผ็ด
เผ็ดนัก
อ๋อ
น้อย
ก็แม่เผ็ดนักเผ็ดนักว่าเขาต้องกินเผ็ดนักแบบไม่ว่าเผ็ดน้อยน่ะ
เอาเพชรนักอะ
แม่
และแล้วแม่เราก็ได้น้องแคบหมูกับน้องน้ำพริกหนุ่มไปเพิ่มอีกเมนู
เอาบ้าอะไรก็แค่หมูฮะ มาแล้วค่ะ สบายแล้วค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราซื้อของกินในตลาดเสร็จแล้ว เราก็จะออกไปที่รถและก็เดินทางกันต่อไป แต่ก่อนออกเดินทางแม่เรามาสะดุดตรงนี้ได้ไง
ทุกไม้ไม้สิบอุ้ย ลูกชิ้นหนึ่ง นี่ไงหมูโตสี่อันร้อยอ่ะ พี่น้องหมูยอ
และแล้วแม่เราก็สอยน้องหมูยอไปอีกสองแท่ง
ราดได้ว่าแม่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมอหมอ อืม อ่า
ได้ของกินครบเราก็เดินทางกันต่อ โกโก้โก้ ไปไปไป
ฮะหมูยอแม่อะฮะ เราโม่ไหม
ระหว่างทางที่เรากินข้าวในรถกันเสร็จ เราก็มาต่อน้องก๋วยเตี๋ยว สุดแสนจะอร่อยของที่นี่
เอานี่เลย
แม่ท้องมันมาไม่ได้จอดแล้ว
เราต้องเข้าไป
ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง
นั่นก็คือน้องก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งเด้งเด้ง คือร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู มาเส้นนี้ทีไรพ่อแม่เราพามาทุกทีเลย
อ่ะมาแล้ว เล็กต่อชอดอ อ๋อ อ่าเอาทับทิมกรอบสามค่ะ
พอเรากินน้องก๋วยเตี๋ยวกับน้องทับทิมกรอบเสร็จเราก็ออกเดินทางกันต่อไป
ดีบ้านเรา
ยาวๆเลย
บ่เห็น ถ้าเส้นนครไทยด้านซ้ายมี จังหวัดเลย
ตอนนี้เราก็ดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะ รู้สึกเมาหัวจุงเบย แต่ก็ยังกินต่อไปอยู่ในรถเรื่อยๆ จนมาถึง ถึง ตรงจุดนี้แหละที่พ่อเราอยากมาตามรอยยูทูบเบอร์
ตำบล เทศบาลตำบลนาแห้ว ชายแดนไทยลาวมาถ่ายรูปอ่ะ อ๋อ อ๋อเพิ่นจะถ่ายรูปอยู่ก็
ระหว่างที่เรารอถ่ายรูปเราก็เดินเลาะเล่น ไปเรื่อยๆ ดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นสะพาน
อืม
ตรงข้ามเราก็จะเป็นประเทศลาว
น้ำตู้ขามเลย
เขาก็จะเปิดให้ข้ามทุกๆวันพระ
อ่ะตายพ่อ
ฮะ มาปล่อยไทยอ่ะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้สะพานอ่ะ เอานี่
มามา
ถ่ายรูปพ่อเสร็จเราก็เดินเล่นกันต่อ
อืม
ขวด ขวดน้อย ของที่ระลึก
ฮะเท่าไหร่ก็
เอาไปใส่ข้างใส่นี่ก็ได้อยู่
เฮ้ย กะ ดริปกาแฟน่ะกะ
ไม่ไม่ เวลาเอาเอาปลาร้าที่เป็นตัวน่ะใส่นี่ก็เตาะเตาะเตาะให้มันละลาย
ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะได้ปอ
เออลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อืม
แล้วแต่เขาจะใช้
อ๋อแต่ว่าแม่ปลูกต้นไม้ก็น่าจะ work อยู่ ตะมูตะมีอีอ่ะ
พอซื้อของฝากเสร็จแม่เราก็แอบมากินน้องห้อย
อืม <laughs> ลามกันไหม เหมาะ ปะ ปิกปิกปิก โอ้เสียดายไม่ได้ข้ามฝั่งเรา
มาตามรอยยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์คนไหนฟอ เฮ้ยทางทรหดขนาด
เลาะตลาดจะนี่เลย ถ่ายเลย
ก่อนจะออกเดินทางเราก็มาสอย น้องขนมเส้น
อ๋อ
เออ
สามห่อร้อย หรือว่าเฮา ห่อใหญ่ห่อใหญ่นี่ มันได้ได้กี่คนนะจ๊ะ
หอยใหญ่แกกินได้โดน พอๆกันนะ
ได้เยอะ
อ๋อ
อ่า
อืม
ได้ลายนะ
เอาหลายสีเจิง
เอา
เออ
เลือกเอาเลือกเอา
เออหลายสีดีกว่า
กี่ห่อดีจ๊ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะเอาสีให้เพื่อนน่ะ
เอาสีแฟนตาซีอะ
<laughs> เป็นสี
สี่
เราก็จะไป ไปสกลนครต่อไป
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปปะ อ๋อ
โอ้ตรงนี้เย็นนะ เราก็มาถ่ายจุดชมวิว เฮ้แม่บอกมือ เฮ้
ตอนนี้มันก็ค่ำมากแล้ว เราก็มาหาของกินกันต่อ ไปพร้อมๆกับหาที่พักสำหรับการนอนคืนนี้ ระหว่างที่เราสั่งส้มตำไปแม่ค้าก็ใจดีแนะนำที่พักราคากันเองให้กับจองให้เราด้วย โคตรน่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ
อ๋อเอาคู่ค่ะ
และนี่ก็คือที่พักที่คุณแม่แนะนำมา คือดีมากห้องกว้าง แอร์เย็นสบาย แถมราคาไม่แพงด้วยนะ แต่ตอนนี้เราขอกินข้าวก่อนนะ หิวฝุดๆเลย ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่นอนหลับฝันดีสุดๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย